เหมือนกันแหละ
สวัสดีครับ ผมชื่อ อานนท์ นามสกุล ตันสุ ชื่อเล่น
เฮ้ย
นนท์เฮ้ยไม่ใช่แล้วเยอะไป อย่างเป็นทางการนะครับผมชื่ออานนท์นามสกุลตันสุนะครับแล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งชื่อ
ณัฐพงษ์กาสาครับ
คิดนานจัง วันนี้นะครับ เราจะมาทำการทดลอง ทำยังไงโยนไข่แล้วไม่ให้มันแตกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เอาหายไปก่อนเอาเดี๋ยวหนึ่งหน่อย
ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ จะมีขวดน้ำเปล่านะครับ1ขวด
น้ำเปล่านะครับ
2คัตเตอร์
อันนี้คือมีดคัตเตอร์ครับ
3เกลือครับเกลือ
เกลือไม่ใช่เกียร์นะครับ
นั่นแหละ4ชามหรือว่าถ้วยนั่นเองนะครับ 5ถุงยางเฮ้ยไม่ใช่ครับถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกนะครับและอันที่6ครับ
หนังยาง
อันที่6สุดท้ายนะครับ ไก่ไข่ไข่ไก่นะครับ
อันไหนก็ได้ครับ
ไข่ไก่ครับ ครับเราจะมาเริ่มการทดลองกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เพื่อพิสูจน์ว่า ไข่นี้ ผมไม่ได้ต้มมานะครับผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันไม่ได้ต้มมา โดยการตอกให้ดูเลยครับ นี่ไข่สดๆนะครับ
โอ้น่าอร่อยมาก
จากนั้นนะครับ เราก็เอาช้อนนะครับมาตี ตามด้วยซอสนะครับ ซอสภูเขาทองหยอดลงไปนิดหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็ตีให้เข้ากันเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะครับนี่เราตอกให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นไข่สดนะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องตัดขวดนั้นก่อนเลยนะครับ ตัดให้ขาดเลยนะครับไม่ต้องเหลือ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นะครับ ต่อไปเราก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้ ลง ไปในขวดนะครับ เสร็จแล้ว
จากนั้น
จากนั้นเราก็มาทดสอบดูว่า เราจะปล่อยไข่ในระดับนี้ให้มันตกลงสู่พื้นนะครับ คุณคิดว่าถ้าผมปล่อยลงไปแล้ว ไข่ที่อยู่ในขวดนี้นะครับมันจะแตกหรือไม่ แน่นอนครับไข่ก็ต้องแตกอยู่ดีครับเพราะว่าเป็น
ต้องแตกครับ
ไข่ดิบนะครับ
ก่อนอื่น เพื่อป้องกันการเลอะเทอะนะครับ
ครับ
เพื่อป้องกันการเลอะเทอะ เราต้องเอานำถุงมาปิด ปากขวดไว้ก่อนนะครับโดยการตัดแบบนี้
ตัดให้ขาดเลยนะครับ
ตัดให้ขาดครับ แล้วก็ เอามา ครอบไว้ที่ปากขวด แล้วก็ใช้หนังยางนะครับรัดให้แน่นนะครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
แล้วก็ จะเริ่มปล่อยไข่ลงสู่พื้นนะครับ
หนึ่ง
2
เป็นไงครับ
ผลออกมาครับ ไข่แตกครับ
ไข่แตกนะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วเราจะมีวิธีการยังไงนะครับที่ทำให้ ไข่นี้ มันไม่แตกนะครับ ครับเราจะมาดูกันว่าพอจะมีวิธีไหนนะครับที่ช่วยให้ไข่ของเราไม่แตกนะครับก่อนอื่นเราต้องใส่ไข่ลงไปในขวดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะเติมน้ำเข้าไป เติมเท่าไหร่ครับคุณนัน
ครับ เราต้องเติมน้ำ เข้าไปในขวดนะครับให้ประมาณท่วมไข่นะครับ เติมนะครับคุณนนท์ครับ ให้ท่วมไข่พอดีนะครับ
พอยัง
อีกนิดครับ ได้ที่แล้วครับเนี่ย
ได้ที่แล้วนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับ
โดยการนำถุงมาปิดที่ปากขวดไว้นะครับแล้วก็ นำหนังยางมารัดไว้เหมือนเดิมนะครับ
จากนั้นเราก็จะ
มาดูกันว่า
ปล่อยไข่โดยประมาณความสูงนี้นะครับว่ามันจะแตกหรือไม่ เรามาดูกันเลยครับ1 2 3
ผลปรากฏว่า
ไข่ยังไม่
ไข่เริ่มร้าวนะครับนี่ดูกันว่าไข่เริ่มร้าวเนี่ยนะครับ
ไข่เริ่มราวนะครับ
ตรงนี้ครับนี่ จากนั้นนะครับสมมติว่าถ้าผม เพิ่มระดับความสูงขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ 1 2 3 เราจะมาเปิดดูนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับ ผลปรากฏว่า ไข่แตกนะครับ ดูจากรอยร้าวครับไข่แตกไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ครับสำหรับวิธีสุดท้ายนะครับ ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับกับขั้นตอนที่2นะครับ ใส่ไข่ลงไปก่อนครับอันดับแรกใส่ไข่ลงไป
ขั้นตอนแรกและที่2นะครับ
จากนั้นนะครับ เติมน้ำลงไป ให้เท่ากันกับขั้นตอนที่2นะครับ
พอแล้วครับได้แล้วที่จากนั้นจะแตกต่างกันที่ตรงว่า
ครั้งนี้
ครั้งนี้เราจะเติมเกลือนะครับเข้าไป
เราจะเติมเกียร์ลงไปด้วยนะครับ
เท่าไหร่ครับคุณอานนท์
เติมเกลือ
พอประมาณ
เติมลงไปเยอะๆเลยครับ
เยอะๆใช่ไหมครับ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับเราเติมเกลือไปด้วย จะเขย่าเขย่าเขย่า ขยำให้มันเข้ากันก่อนครับ
ไม่น่าดูนะครับอันนี้
โอ้เค็มมากเลยครับ จากนั้น เราก็นำถุง
เหมือนเดิมนะครับ
มาปิดปากขวดไว้เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนกันที่คนรัดครับสยางรัดไว้นะครับ
อย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเมื่อเราเติมเกลือลงไปแล้วนะครับ ไข่ที่อยู่ในขวดก็จะลอยเหนือขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ ดูนะครับ
ซึ่งจะแตกต่างกับตอนที่2นะครับตอนที่2ไข่จะจมอยู่ด้านล่างของขวดนะครับ จากนั้น เรามาดูกันเลยว่าถ้าเราปล่อยไข่ลงมาสู่พื้นมันจะแตกหรือไม่
เรามาลองกันเลยครับเรามาดูกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราจะปล่อยลงสู่พื้นนะครับ1 2 3
ผลปรากฏว่านะครับ ดูกันเลยนะครับ ผลปรากฏว่านะครับไข่ ไม่แตกนะครับแล้วก็ไม่มีรอยร้าวด้วยนะครับยังอยู่
สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ
ยังสมบูรณ์เหมือนเดิม ครับจากการทดลองที่ผ่านมานะครับสาเหตุที่ทำให้ ไข่นะครับของเราไม่แตกก็คือเมื่อเราเติมเกลือลงไปแล้วนะครับ จะทำให้ ความเข้มข้นนะครับของเกลือมากกว่าน้ำนะครับ
ครับ
จึงทำให้ไข่นั้นลอยขึ้นมานะครับอยู่
อ่า
บนผิวน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราเติมเกลือไปแล้วครับมันจะช่วยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือไม่ทำให้แรงนะครับตกกระทบเมื่อขวดตกลงไปบนพื้นนะครับ
อ่า
ไม่ทำให้แรงไปรวมอยู่ที่จุดจุดเดียวครับจึงทำให้ไข่นั้นไม่แตกนะครับ
ให้อยู่สภาพคงเดิม
ครับ
ครับ
ก็การทดลองของเราก็มีแค่นี้นะครับเป็นไงครับสนุกกันไหมล่ะ <laughs> สังเกตว่าสาระจะไม่ค่อยมีนะครับ
ตลกไปนิดก็ไม่เป็นไรครับ
ครับก็ สำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับ พวกเราก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าหรือว่าเราได้เรียนซ้ำ <laughs> เราคงมีโอกาสได้พบกันอีกในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันโอกาสหน้าครับครับ
We're living together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess here is no one to blame. We're leaving ground. Will things ever be the same again? It's the final countdown.